ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลกทั้งใบมั่นใจอยู่เพียงอย่างเดียว เครื่องบินล่องหนของอเมริกานั้นไม่มีใครมองเห็นได้ พวกมันคือเงาเป็นผีบนท้องฟ้า ไม่มีเรดาร์ใดตรวจจับได้ ไม่มีขีปนาวุธลูกใดแตะต้องได้ มันคือจุดสูงสุดของเทคโนโลยีทางทหาร เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่ไม่มีใครแตะต้องได้ แต่ในค่ำคืนอันมืดมิดคืนหนึ่งเหนือท้องฟ้าเซอร์เบีย ตำนานแห่งการล่องหนนั้นถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เครื่องบินที่ไม่ควรจะปรากฏบนจอเรดาร์ใด ๆ กลับถูกฉีกกระชากออกจากท้องฟ้าในพริบตา ไม่มีการเตือนล่วงหน้า ไม่มีการดวลกลางอากาศอันยิ่งใหญ่ มีเพียงการระเบิดรุนแรงฉับพลัน ท่ามกลางความมืดมิดของราตรี ในคืนนั้นโลกได้เรียนรู้บทเรียนอันโหดร้าย เครื่องบินลำนั้นคือ เอฟ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด Nighthawk อาวุธลับที่สุดและทรงคุณค่าที่สุดของสหรัฐอเมริกา มันคือเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อหายไป เพื่อแทรกซึมผ่านระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ นักบินที่ได้บินมัน ไม่ได้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องนักบิน แต่รู้สึกราวกับกำลังควบคุมผีตัวหนึ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Nighthawk ได้พิสูจน์คุณค่าของมัน บินลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ในสงครามอย่างสงครามอ่าวเปอร์เซีย โจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำระดับศัลยแพทย์ แล้วกลับบ้านโดยไม่เคยถูกแตะต้องแม้แต่น้อย ศัตรูแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ที่นั่น จนกระทั่งระเบิดเริ่มตกลงมา มันดูเหมือนจะไม่มีวันพ่ายแพ้ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อจะเข้าใจว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ปฏิวัติวงการเพียงใด เราต้องมองไปที่รูปลักษณ์ของมัน มันไม่เหมือนเครื่องบินขับไล่ทั่วไปเลย ไม่มีเส้นโค้งที่เรียบหรู มีแต่เหลี่ยมคมแผงเรียบ และสีดำสนิทที่น่าหวาดหวั่น ทุกพื้นผิว ทุกมุม ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้น สะท้อนคลื่นเรดาร์ออกไปจากแหล่งกำเนิด กระจายมันเหมือนแสงที่กระทบเพชร แทนที่จะสะท้อนกลับเหมือนกระจก มันให้ความสำคัญกับการล่องหนมากจน ไม่ติดตั้งเรดาร์ของตัวเอง เพราะแม้แต่นั่นก็อาจเปิดเผยตำแหน่งได้ มันบินช้ากว่าเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ส่วนใหญ่ ไม่พึ่งความเร็ว ไม่พึ่งความคล่องตัว แต่พึ่งพาการล่องหนล้วนๆ ภารกิจของมันเรียบง่ายและเย็นชาอย่างน่าขนลุก บินเข้าไปโดยไม่มีใครตรวจพบ เปิดช่องบรรทุกระเบิด ปล่อยระเบิดนำวิถีเลเซอร์ใส่เป้าหมายมูลค่าสูง แล้วหายกลับไปในความมืด มันคือมือสังหารที่สมบูรณ์แบบ แล้วคำถามมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ก็เกิดขึ้น ระบบขีปนาวุธ ยุคสงครามเย็นที่ล้าสมัย สามารถยิงเครื่องจักรอันล้ำสมัยนี้ตกได้อย่างไร บนพื้นดินในเซอร์เบีย กองกำลังป้องกันทางอากาศกำลังเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่ทางเทคโนโลยี ด้วยเครื่องมือที่ดูราวกับยุคหิน พวกเขาไม่มีเรดาร์ตรวจจับสเตลขั้นสูง ไม่มีระบบขีปนาวุธล้ำยุค อุปกรณ์ที่มี ส่วนใหญ่เป็นของโซเวียตเก่า ฮาร์ดแวร์ที่นักวางแผนของเนโตแทบจะตัดทิ้งว่าไร้ประสิทธิภาพ พวกเขาเสียเปรียบทุกด้าน อาวุธน้อยกว่า เทคโนโลยีด้อยกว่า แต่มีชายคนหนึ่ง ผู้บังคับบัญชานามว่าพันเอกโซตานดานี ที่มองสถานการณ์นี้ต่างออกไป เขารู้ดีว่าการต่อสู้เทคโนโลยีด้วยเทคโนโลยีที่ด้อยกว่า คือความพ่ายแพ้แน่นอน ดังนั้นเขาจึงเลือกใช้อาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่า สมองของมนุษย์ แทนที่จะรอเรดาร์วิเศษ ดานีและลูกทีมศึกษาศัตรูอย่างหมกมุ่น พวกเขาไม่ได้มองหาจุดอ่อนทางเทคนิคของ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่กำลังมองหารูปแบบ เส้นทางบิน ช่วงเวลาออกภารกิจ นิสัยซ้ำๆของนักบินและผู้วางแผนภารกิจ เพราะไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำหน้าแค่ไหน เบื้องหลังมันยังคงเป็นมนุษย์ที่ตัดสินใจ
Listen closely.
และ มนุษย์
This is critical for the mission's success.
ย่อมทำผิด พลาด
We execute with precision, no room for error.
และติด อยู่กับความเคยชิน หลักคิดของดานีนั้นเรียบง่าย เครื่องบินล่องหนไม่ใช่เวทมนต์ มันยังเป็นวัตถุจริง ถูกจำกัดด้วยกฎฟิสิกส์และหลักนิยมทางทหาร มันต้องบินตามเส้นทางที่วางแผนไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงภัยคุกคามที่รู้จัก เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและเวลา มันมักใช้ช่องทางเข้าออกเดิมซ้ำๆ และที่สำคัญที่สุด ในการโจมตีเป้าหมาย มันต้องทำสิ่งหนึ่ง ที่ทำลายความล่องหนชั่วขณะ มันต้องเปิดประตูช่องระเบิด ดานีเชื่อว่าในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น เครื่องบินที่มองไม่เห็น อาจทิ้งเงาจางๆ บนจอเรดาร์เก่าของเขา และนั่นคือโอกาสทั้งหมดที่เขาต้องการ กลยุทธ์ของเขา คือเกมไล่จับทางอิเล็กทรอนิกส์อันชาญฉลาด เขาสั่งให้หน่วยเรดาร์ปิดระบบเกือบตลอดเวลา ฟังดูขัดแย้ง แต่มันทำให้ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ของเนโตไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้ เรดาร์จะถูกเปิด เพียงไม่กี่วินาที เปิด สแกน แล้วปิด สั้นเกินกว่าศัตรูจะระบุตำแหน่ง แต่ยาวพอ ถ้าโชคเข้าข้าง ในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ทุกอย่างเข้าทางแผนโดยไม่ตั้งใจ สภาพอากาศเลวร้าย ทำให้เครื่องบินสงครามอิเล็กตรอน อี เอ หก บี Prowler ที่ปกติจะคอยรบกวนเรดาร์ศัตรู ไม่สามารถขึ้นบินได้ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด รหัสเรียกขานเวเกอร์สามสิบเอ็ด กำลังบินเพียงลำพัง ไร้เกราะคุ้มกันทางอิเล็กทรอนิกส์ ขณะเข้าใกล้เป้าหมายใกล้กรุงเบลเกรด ลูกทีมของดานียังคงทำตามขั้นตอนเดิม เปิดเรดาร์ สแกน ปิด ไม่มีอะไร เปิด สแกน ปิด ท้องฟ้าว่างเปล่า แล้วในเสี้ยววินาทีหนึ่ง มันก็เกิดขึ้น จุดเล็กๆ แผ่วเบา แทบมองไม่เห็น ปรากฏบนจอ มันอ่อนมาก แต่มันคือเป้าหมาย ในจังหวะเดียวกัน นักบินเดนเซลโกกำลังเตรียมปล่อยระเบิด ประตูช่องระเบิดเปิดออก รูปร่างของเครื่องเปลี่ยนไป เพียงไม่กี่วินาที แต่ก็เพียงพอ สัญญาณสะท้อนกลับมาที่เรดาร์โบราณ เงาที่รอคอย ได้ปรากฏขึ้นแล้ว เสียงของดานีดังขึ้นในศูนย์ควบคุม ล็อกเป้า ขีปนาวุธ เอ สามสอง ลูก พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไล่ล่าเป้าหมายที่ไม่ควรจะมีอยู่ ลูกแรกพุ่งผ่านไป เฉียดเพียงไม่กี่เมตร แรงสั่นสะเทือนกระแทกเครื่องอย่างรุนแรง แต่ลูกที่สอง ไม่พลาด การระเบิดมหาศาล ฉีกปีกและลำตัวของ Nighthawk สัญญาณเตือนดังลั่นห้องนักบิน เครื่องบินที่เคยเป็นฝันร้ายของศัตรูกำลังจะตาย มันหมุนคว้าง แตกสลาย ร่วงลงสู่พื้นดินเซอร์เบีย สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ได้เกิดขึ้นแล้ว ภายในห้องนักบินที่โกลาหล เดนเซลโกมึนงงและสับสน เครื่องบินกลับหัว หมุนเป็นเกลียวมรณะ เขามีเวลาเพียงไม่กี่วินาที สัญชาตญาณเข้าควบคุม เขาดึงคันดีดตัว ร่างของเขาถูกเหวี่ยงออกสู่ความหนาวเหน็บของราตรี ขณะลอยลงใต้ร่มชูชีพ มองดูซากเครื่องบินที่ลุกไหม้ เขาตัดสินใจฝ่าฝืนระเบียบ เขาคว้าวิทยุ ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แม้รู้ว่าศัตรูกำลังฟังอยู่ และการเดิมพันนั้น ได้ผล หลังลงจอด เขาซ่อนตัวอยู่ในทุ่งนา นานถึงแปดชั่วโมง หน่วยค้นหาของเซอร์เบีย เดินผ่านไปใกล้แค่ไม่กี่ร้อยเมตร ในที่สุด หน่วยกู้ภัยของกองทัพอากาศสหรัฐ ก็บินเข้ามาในยามค่ำคืน และพาเขาหนีออกไป เขารอดชีวิต แต่เรื่องราวยังไม่จบ ซาก เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุ่งนา มันคือขุมทรัพย์ของเทคโนโลยีลับ ชิ้นส่วนผิวดูดซับเรดาร์ และระบบภายใน ถูกเก็บรวบรวม ศึกษา และมีรายงานว่าถูกแบ่งปันให้ประเทศอื่น ความลับที่ปกป้องอย่างแน่นหนา ถูกเปิดเผยต่อโลก และความจริงอันอึดอัดก็ปรากฏ การล่องหนไม่ได้หมายถึงความอยู่คงกระพัน หลายปีต่อมา เรื่องราวนี้มีบทส่งท้ายที่น่าเหลือเชื่อ เดนเซลโก และโซตานดานี ได้พบกันศัตรูในอดีต นั่งคุย จับมือ และกลายเป็นเพื่อน เรื่องราวของพวกเขา กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปรองดอง การยิงตกเวเกอร์ สามสิบเอ็ด เปลี่ยนประวัติศาสตร์การทหารไปตลอดกาล มันไม่ใช่ชัยชนะของเทคโนโลยีที่เหนือกว่า แต่มันคือชัยชนะของสติปัญญา ความอดทน และความคิดของมนุษย์ เหนือความหยิ่งผยองของเทคโนโลยี มันพิสูจน์ว่า สมองที่เฉียบคม สามารถเอาชนะอาวุธที่แพงที่สุดได้ และมันเตือนเราว่า ในสงคราม และในชีวิต ไม่มีอาวุธใดไร้เทียมทาน และไม่มีตำนานใด คงอยู่ตลอดไป ขอบคุณที่รับชม และหากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดถูกใจและสมัครรับข้อมูล เพื่อรับชมเรื่องราวเพิ่มเติมในครั้งต่อไป